แดงแดงใส่
ทุกคนมื้อนี้พาทุกคนมากิน ของฝากจาก FC นะคะ ของฝากจากน้องสสีอันนี้นะเป็นกุ้งจอมนะคะมื้อนี้ข่อยกะซอยหมักพริกสดกับกระเทียมใส่นะคะ แต่ว่าข่อยก็จะไปเก็บมะเขือคืนมาใส่ค่ะทุกคน อาหารเช้าได้อค่ะมื้อนี้ ตำบักหุ่ง แล้วก็ผักนะคะมากินเร็วๆแต่ว่าน้องเบสน้องเบลบ่ต้องกินดอกอันนี้มันจะเจ็บท้อง นะคะ ดูหน้าตาเด็กๆนะคะ น้องเบลสวัสดีจ้า น้องเบสสวัสดีจ้า โอ้ยทำดีๆทำหล่อๆทำหล่อๆ เอาน้องแบมสวัสดีจ้า มาค่ะทุกคนบาทนี้นี่แหละอาหารเช้าเด้นี่ กินง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ กุ้งจอมแซ่บมากเลยค่ะทุกคนแซ่บคักแซ่บแน่ ตักมาเกือบเต็มถ้วยเหลือแค่นี้แหละค่ะ ยังเหลือในตู้เย็นอีกเยอะนะคะ อร่อยมากต้องขอบคุณน้องสสีที่ส่งของอร่อยๆมาให้พี่นานานะคะ น้องเบล ทำอะไรในห้องน้ำอ่ะแล้วไปเสร็จไป น้องเบล <laughs> น้องเบลเล่นน้ำมันเบิดหรือน้ำในห้องน้ำ มิวล็อก ตอนนี้เวลา 11 โมงเช้านะคะ แต่อากาศก็ร้อนสุดๆเลยล้างมือดีไปลูก ไปแต่งตัวไว้จักหน่อย อีแม่ก็จะพาไปบ้านน้องนะคะ อย่าลืมซื้อมะพร้าวเผามากินกับข้าวเด้อลูกหล่ะ มาพี่มา เฮ็ดหยังสิเฮ็ดหยัง อีหล่าสิเฮ็ดหยัง
ไข่ดาว
อยากกินไข่ดาวบ่หันคือของก็กินข้าวเช้า เดี๋ยวยาสิทอดไข่ดาวให้ซั่น ไปเอาไข่มาเร็ว
ไข่อยู่ไหน
ไข่อยู่ในร้านน่ะเอามาอยู่นี่บ่มีเบิดแล้ว ทอดไข่ดาวให้หลานสาวก่อนค่ะทุกคน ทอดทีละหน่วย ไข่ดาวเบิ่ง ย่าก็สิเหยาะอันนี้ใส่ให้อีหล่า ตรงกลาง เดี๋ยวย่าสิหุงให้ดอกข้าวเจ้า กินข้าวเหนียวก้อนเมื่อเนี่ย ย่าสิหุงไว้ท่า เด้อ พอสองหน่วยก็พอนะลูกหล่ะ หลานน้อยหิวข้าว มื้อเช้านี้กินข้าวแต่เช้าโพดนะคะกินข้าว1 โมงตอนนี้ก็11 โมงกว่า11 โมง 15 นาทีเพิ่นเลยมาบอกว่าอยากกินไข่ดาวว่าซั่นค่ะ ตอนอยู่เมืองนอกก็จะบ่ค่อยทาครีมนะคะทุกคน แต่พอมาเมืองไทยก็ต้องได้ทาครีมเพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็เฮ็ดให้ผิวน่ะแห้งเกินไปนะคะ อยู่ สวีเดนถึงแม้ว่าอากาศจะหนาวแต่ว่า มันก็เป็นผิวชุ่มชื่นนะคะทุกคนพอมาอยู่เมืองไทยมันลมมันแรงนะคะ ก็เลยใส่ครีมตัวนี้นะคะ อันนี้นะก็จะเป็นยี่ห้อวาสลีนนะคะซื้อมาขายอยู่ร้านแล้วค่ะ ก็เลยใส่ ดีค่ะชุ่มชื่นดี เสียงหลังคาเข่งๆนั่นก็คือเสียงนกพิราบนะคะ นกพิราบมาอาศัยอยู่ใต้หลังคานะคะทุกคน คอยนะ ตั้งใจนะคะว่า ถ้าเก็บเงินได้400,000 500,000นะคะภายในปี2ปีนะคะบ่เกิน3ปีข้อยก็อยากที่จะ เปลี่ยนทรงหลังคาให้มันเป็นทรงแบบนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นทรงแบบซี่ <laughs> นะคะก็เลยต้องเก็บเงินนะคะเพราะว่าได้ถามช่างนะคะช่างว่าให้เตรียมเงินไว้หาเงินไว้เลย4-5 แสนกันเพราะว่ากันงบบานปลายจั่งซี้นะคะ นั่นแหละค่ะคือจั่งร้านค้าร้านนี้แหละค่ะตอนแรกข้อยตั้งใจว่าจะงบไว้แค่300,000แต่ที่นี่งบก็บานปลายมา เยอะมากเลยนะคะ400,000ต้นๆนะคะแล้วก็มาซื้อของเข้าร้านอีกนะคะก็เบิด ถึงติด อีหยังก็ติดแอร์พร้อมนะคะทุกคนซื้อตู้แช่หรือหยังต่างๆนะก็ไปเป็น500,000พอดีนะคะนี่แหละค่ะถ้าเราตั้งใจที่จะเฮ็ดหยังเราก็ต้อง วางงบไว้ตั้งงบไว้ให้เพื่องบจะบานปลายนำนะคะ หลังคาข่อยนี่แหละค่ะสร้างที่ไปเฮ็ดบ้านลุงปุ่มคือพี่ชายใหญ่ข่อยนะคะเพิ่นก็บอกว่าให้หางบไว้เลย500,000ว่าซั่นค่ะทุกคนก็สิเป็นงานสร้างข่อยนั่นล่ะค่ะเพราะว่า งบ4-5 แสนนี่มันบ่แม่นว่าน้อยๆนะคะต้องใช้เวลานานพอสมควรในการที่จะเซฟเงินเก็บเงินนะคะ เอาใจช่วยมาดามบ้านนอกด้วยนะคะมาเบิ่งว่าในอนาคตนะมาดามบ้านนอกจะสามารถเก็บเงินก้อนนี้เพื่อที่จะเอามาซ่อมแซมหลังคาเปลี่ยนทรงบ้านได้หรือเปล่านะคะ อาจจะใช้เวลานานนะคะแต่ว่าถ้าเรา มีวินัยในการเก็บเงินรู้จักบริหารการจัดการข่อยก็เชื่อว่าข่อยน่าจะทำได้นะคะขนาดร้านค้าข่อยยังบ่เคยว่าจะมีแผนว่าจะเฮ็ดได้นะคะก็ยังเฮ็ดได้นะคะทุกคนค่ะจั่งใดก็ต้องขอบคุณแรงใจแรงเชียร์จาก FC ทุกคนด้วยนะคะที่เฮ็ดให้ร้านค้าของมาดามบ้านนอกเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็สามารถทำมาหากินได้นะคะถึงแม้ว่าการค้าขายจะยังบ่เข้าที่เข้าทาง จะรายได้ก็ยังบ่คงที่นะคะก็มื้อละเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยัง ดีกว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะคะต้องขอขอบคุณ FC มาณที่นี้ด้วยนะคะ แบมสิไปจักโมงล่ะ 5:30ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้ว เสียงเบสอยู่ไสเบส เพิ่นน่ะอยู่ข้างหลังร้านเถอะแบม เบสอ่ะมาอาบน้ำแม่สิพาแบมแม่แบมสิพาไปบ้านหนองนาคำ เดี๋ยวแป๊บนึง อย่าลืมแวะซื้อมะพร้าวน้ำหอมมานำด้วยลูกล่ะ มื้อนี้ยังบ่ทันได้ไปบ้านนี่แม่เลยค่ะ จะไปตอนแลงนะคะตอน4 โมง5 โมงแลงค่อยสิไป แดดร้อนค่ะทุกคนบ่อยากออกไปทางใดเลย มื้อเช้านี้ก็ ญาตินะคะเป็น ลูกพี่ลูกน้องนะคะเพิ่นก็มาเล่นนำนะคะเพิ่นได้ยินข่าวว่า มาบ้าน เพิ่นก็เลยมาเล่นมาคุยนำคราวหนึ่งนะคะเพิ่นน่ะไปขายของนำตลาดนัดนะคะก็รายได้ดีนะคะขายของตลาดนัดทั้งผัวทั้งเมียนะคะมีรถสองคนสมมุติว่ามื้อนี้มีตลาดนัดสองหม้องผู้เมียก็ไปหม้องหนึ่งผู้ผัวก็ไปหม้องหนึ่งจั่งซี้นะคะก็เฮ็ดให้มีรายได้ หลายทางเข้าหากันนะคะ อิ่มบ่ติลูกหล่า เอาไปไว้ในชามเลยลูก เอาไว้นี่บ่ได้มดมันหลายมันนี่มา เอามาย่าสิเอาไว้ในชามเพราะว่าคันเฮาตั้งไว้ในนี่นะมดแดงมันก็จะขึ้นนะคะบ้านเฮาถ้ารู้จักทำมาหากินก็จะบ่อดบ่อยากนะคะเพราะว่าซุมื้อนี้บ้านเฮาน่ะมีตลาดนัดแทบทุกหมู่บ้านเลยนะคะ ก็ต้องอาศัยไม่อยากรู้ล่ะ เอาไปใส่ เอาไปเล่น เอาไปเล่นไว้พุ่นเด้ออย่าเฮ็ดเสียอย่าเอาไปถิ่ม เงินยานั่นล่ะอีหล่าอยากได้บ่เอาไปวางไว้ยาวเก็บเงินเหรียญไว้ในนี่ เอาวางไว้นี่ก็ได้อีหล่าสิเอาไปซื้อหยังอยู่นี่มีเงินจักบาทเอามี10กว่าบาทหนึ่งก็เอาไปเอาไป10บาทเอาไป10นี่บาทนี่เอาเหรียญนี่ไว้เหรียญนี้มันใช้บ่ได้ใช้ได้อยู่แต่ว่าบ้านเฮาเขาบ่เอาไปเอาไปซื้อ <laughs> หลานสาวมันเห็นเงินในกระป๋องน้อยไปเก็บเงินเหรียญไว้นะคะเขาสิเอาไปเพิ่นสิเลยสิมาขอไปซื้อขนมแม่เขา <laughs> ค่ะมาคุยกันต่อนะคะค่ะมีน้องที่ทำช่องคนหนึ่งนะคะถามข่อยนะคะเกี่ยวกับช่องเก่าข่อยที่ข่อยเคยเปิดไว้นะคะเป็นช่องYouTube แรงบันดาลใจนะคะถึงตอนนี้นะข่อยก็บ่ได้ไปลงคลิปนานแสนนานแล้วนะคะทุกคนสาเหตุก็เพราะว่าข่อยนะบ่มีเวลานะคะแต่สิเอาเวลามาทำคลิปในห้องในช่องหลักนี่ก็ยากแล้วนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำช่องหลายช่องคุณภาพของคลิปวิดีโอนะก็จะน้อยลงจังซี้นะคะทุกคนข่อยก็เลยอยากที่จะทุ่มเทเฮ็ดช่องหลักไปก่อนนะคะแต่ก็บ่แม่นว่าข่อยจะบ่ทำต่อนะคะช่อง YouTube แรงบันดาลใจข่อยก็จะทำต่อนะคะข่อยก็จะไปลงคลิปเร็วๆนี้ล่ะค่ะอันนี้ก็มีน้องร่วมช่องคนหนึ่งนะคะที่ส่งข้อความมาถามว่าพี่นานาช่องแรงบันดาลใจคือบ่อัปเดตแน่ว่าซั่นค่ะข่อยก็จะไปอัปเดตนะคะแต่ว่าบ่แม่นในช่วงนี้นะคะช่วงนี้ก็จะพยายามลงคลิปในช่องหลักซะก่อนเพราะว่าช่องหลักน่ะเป็นช่องที่ทำเงินนะคะเนื่องจากว่าการทำช่อง YouTube ของข่อยทำเพื่ออยากมีรายได้นะคะถ้าเราเอาเวลาไปทุ่มเทกับช่องที่ยังบ่ทันได้ทำเงิน ก็สิเสียเวลานะคะทุกคน ก็อยากที่จะพัฒนาช่องหลักไปให้ช่องหลักนี่มีรายได้ แบบเข้าที่เข้าทางก่อนนะคะเพราะว่า 2-3 เดือนที่แล้วข้อยเคยเว้าทุกคนฟังนะคะว่ารายได้จากYouTube นะก็ได้แค่เดือนละ บ่หลายนะคะเพิ่งจะมาเพิ่มเดือนมีนาวังหันนี่แหละค่ะได้ขึ้นมาเป็น พันกว่านะคะพันกว่า ดอลลาร์จั่งซี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่บ่ถิ่มบ่ปามาดามบ้านนอกไปไสนะคะแต่จะบอกน้องๆทุกคนนะคะน้องๆร่วมช่องแล้วก็เพื่อนร่วมช่อง ขอให้ทุกคนนะมีความตั้งใจมุ่งมั่นขยันลงคลิปนะคะแล้วก็หาทำคลิปที่ มีประโยชน์นะคะหรือจะเป็นคลิป ธรรมดาเกี่ยวกับชีวิตธรรมดาคือจั่งมาดามบ้านนอกก็จะเว้าเรื่องราวชีวิตธรรมดาธรรมดาอยู่แบบใดก็ลงแบบนั้นนะคะบ่มีอิหยังปรุงแต่งเลยนะคะก็เป็นเรื่องราวชีวิตธรรมดานะคะบ่ได้แต่งเรื่องแต่งราวขึ้นนะคะอันนี้ก็ทุกคนที่เป็น FC ของมาดามบ้านนอกนะก็คงจะรู้เรื่องราวที่ผ่านๆมานะคะว่ามาดามบ้านนอกเว้าเรื่องจริงชีวิตจริงให้ทุกคนฟังนะคะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้ก็มาทักทาย FC ประจำวันนะคะค่ะก่อนที่จากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะคุณพระคุณเจ้ารักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็ได้ดูคลิปมาดามบ้านนอกก่อนใครอื่นเลยนะคะค่ะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย